สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Healthy Beauty แต่ว่าวันนี้พิเศษนะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ห้อง วันนี้เราอยู่ที่สวนแอปเปิลนะคะที่เบลเยียม คือที่นี่เป็นสวนแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีแพรแล้วก็มีพวกองุ่นนะคะเยอะแยะมากสวนเบลเยียมสวนนี้นะคะ
คือ
อยู่ที่เมืองเซนเทรเดนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านพักของเรานะคะ เราก็เลยขับรถไปมาเที่ยวได้นะคะ ก็มันเป็นสวนเปิดนะคะ คือมันไม่มีรั้วนะ คือเราก็จะเดินไปแล้วก็เก็บกินได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกินเยอะนะของเขา เดี๋ยวเขามาเห็นแล้วเขาจะจับเอานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็กินได้ชิมได้นะคะ แต่ว่าห้ามเอา ก็คือแอปเปิลมันเยอะมากๆเลยนะคะ คือดูพวงมันนะคะ นี่คือพวงแอปเปิล คือต้นมันเยอะมาก มันใหญ่มากนะ มันเป็นแอปเปิลสีแดง
แอปเปิลพวกนี้นะคะ ถ้ากินไม่หมดขายไม่หมดเนี่ยเขาก็จะเอาไปทำเป็นพวกแยมอะไรนะคะ แยมแอปเปิลอะไรเงี้ยไว้กินกับ ขนมปังนะคะ เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วลูกหนึ่งคือมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ มันก็มีแอปเปิลเล็กอีกนะ อันนี้คือเป็นแอปเปิลเล็กนะคะ คือมันลูกเล็กน่ารักมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราว่าเราจะลองชิมแอปเปิลเล็กนี้ดูนะ เดี๋ยวเลือกก่อนว่าลูกไหนดี เอานี้ละกันเนาะ เอ้ย <laughs> นี่นะคะ นี่แอปเปิลเล็กนะ คือน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน อร่อยอ่ะ อร่อย มันออกแบบว่าหวานอมเปรี้ยวนะ อร่อยอร่อย และนี่ก็คือต้นแพรนะคะ แพรที่นี่มันก็เหมือนกับสาลี่บ้านเรานะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะรูปทรงที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือที่นี่มันจะดูเรียวยาวนะคะ อันนี้คือแพรนะคะ คือมันเป็นสวนเปิดนะคะ คือเราเดินผ่านไปผ่านมามาเที่ยวป่าอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บกินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองชิมนะคะ ลองชิมแพรสักลูกหนึ่ง หวังว่าคงไม่มีใครเห็นนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ คือพวงแพรมันใหญ่มากนะคะ คือมันเยอะมากนะคะ ลองชิมลูกหนึ่งแล้วกันนะคะ เอาลูกนี้แล้วกันเนาะ มาเริ่มเลย <laughs> นี่นะคะ ใหญ่มาก ปัดๆก่อนนะคะ ไม่มีใครเห็น <laughs> อร่อยมากค่ะ สุดยอดเลย ของฟรี อร่อยด้วยนะคะ อ๋อ